นะหลังจาก จับอึ่ง กลับมาสรุปคลิปอึ่งไปแล้ว ผมเห็น ปลามันลอยครับผม ปลาช่อน น้ำมันลงสระ บอกข้างบ้านแล้ว ปลาช่อนมันลอย ดูตัวใหญ่ด้วย เห็นมีสองตัวมั้งมันมารอกินปลาเล็กครับผม อยู่ปลายทางนู้นนะตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นตัวหนึ่ง เดี๋ยวขอขึ้นปืนก่อน ต้องแอบหน่อยมันไกลนะโกโปรน่าจะไม่เห็น เดี๋ยวจะย่องลงไปข้างล่าง ไม่รู้จะได้ยิงหรือเปล่า <laughs> มันน่าจะเห็นแล้วไปก่อนหรือเปล่า ต้องลองดู ย่องให้เบาที่สุด โอ้3ตัวเลย มี ทางซ้าย2ตัวแต่ตัวเล็กครับผม มีทางขวา ตัวใหญ่เดี๋ยวร้อนมา เห็นชัดๆก่อนมันบังเงาครับผม ปลานิลก็เยอะ ปลานิลก็ลอย นะมันเล่น กันอยู่เดี๋ยวก็ยิงทะลุสองเลยนี่ ตัวใหญ่ไม่ออกครับผม ตัวใหญ่มันไปเหลี่ยมขวาเมื่อกี้นี่ คราวนี้เลยไม่ได้ยิงสักตัวเลย โอ้โหไปแล้วทางขวา ทางนู้นนะ ทางนู้นไปแล้วเมื่อกี้นี่ อันนี้เลยไม่ลอยเลยทีนี้ <laughs> รอตัวใหญ่อดกิน ตัวใหญ่ไม่ลอยครับตัวใหญ่มันมาตรงไอ้น้ำเงาๆเนี่ย ผมมองไม่เห็นผมก็เลย ไม่ยิงผมรอให้มันออกมา ปลาเยอะครับผมน้ำลงใหม่นี้ปลาช่อนชอบ ดักรอกินปลาเล็กครับผม นู่นหูอันนู้นตัวใหญ่แต่เป็นแม่ลูกคอก เอาแม่งตัวเล็กนี่ละมั้ง เดี๋ยวรอ ตัวใหญ่หน่อยนึงมั้ง นู่นครับทางซ้ายนู่นน่ะ ทางซ้ายตรงนู้นน่ะตรง นั่นน่ะตรงปลายปืนผมอะ ตัวใหญ่ครับผมแต่เป็นแม่ลูกคอกนี่ตัวนี้มันจะใหญ่หน่อย ให้เห็นชัดๆก่อน โอ้ยโอ้หลุดเหรอ พันไม้หยา โอ้ดิ้นแรงครับผม โอ้ สุดยอด โอ้ เดี๋ยวฉีกเดี๋ยวฉีก ไม่น่าฉีกมั้งดึงขึ้นเลยแล้วกัน อ๋อไม่น่าฉีกครับผม นี่ อุตส่าห์เรียกตัวใหญ่นะยังผอมก็ลองกล้องเลยครับ <laughs> นี่ครับ ได้มาแล้วหนึ่งแต้มเดี๋ยวรออีกเดี๋ยวรออีกมันมีขึ้นอีก ปลาช่อนปลาช่อน <laughs> มัน เดี๋ยวรอก่อนรอมันขึ้นก่อน นะครับเป็นปลานิลเนี่ยจะลองยิงดู นะครับน่าจะเห็นนะ นี่ตรงนี้ นั่นนะเด่นนะ อ้าวรอนะหลุดไปแล้ว อ๋อยังอยู่ มุมวางกล้องดีๆก่อน ตกบ่อ น่าจะได้ตรงนี้เมื่อกี้ก็ไม่ได้วางกล้องนะถ้าวางกล้องยิงน่าจะสวยกว่า แนวตั้งไปเลย อ้าว อ้าว หลุด แบบงงๆครับผม โอ้เสียดายว่ะ ตายแน่เลย จะต้องดู อาจจะโดนจุดไม่สำคัญ แต่ถ้าจุดสำคัญก็น่าจะตายครับผม เสียดายเลย นู่นอยู่ริมนู้นเลยผมไม่รู้ว่าใช่ปลาหรือเปล่าผมเห็นเงาดำๆเดี๋ยวจะลองดูสักหน่อย ลองซุ่มดูเลยแล้วกัน อุ้ยปลาจริงครับผม แต่เหมือนจะต่ำไปหน่อยหรือเปล่า โอ้เหมือนจะต่ำไปหน่อยครับผม ยิงลอดใต้ท้องไปเลย
เอาเสื้อผ้าไปด้วยมันคงเลยไปทำงานเลยอะ
ยิงปลา เหมือนเดิมครับเนี่ยดูจากเมื่อวานน้ำ แค่ไม่เต็มเมื่อคืน ฝนตกเยอะครับผม
น้ำเหรอ
นี่ ยิงไปแล้วครับผมปลาช่อนมันลอย จิบน้ำพอดีครับผมก็เลยซัดซะ อยู่ปะวะ อยู่มั้งเดี๋ยวลองลงไปดูครับ กล้องไว้แถวนี้ กลับมาจากจับอึ่งครับผม <laughs> ไม่นอนเลย โอ้ย
ไหนกิน แล้วแกง
ปูอยู่ในนั่นน่ะ
ลูกกินปูเลยท้องเสียทุกทีเลย โอ้ยปลาซิวข้ามไปแอ่งเยอะนี่ว่า
ผัดอะไรแม่
อะ
ผัดอะไร
ครอบครัวก็จะกินต้มอึ่ง
โอ้ไม่ทันได้กินโอ้ไม่ทัน เดี๋ยวเขาจะมากินเร็วมั้งกัน
ตัว
อะไร ก็น่าจะมาแล้วก็เอาชุดไปแล้วก็เลยไปลงนู่นเลยไม่ต้องแวะบ้านหรอ
ลืมไงน้าไปแล้ว ไม่มีรถ เห็นไหม
อะไร
น้ำเต็มโบสแล้ว
หมดยัง
โอ้ยหลุดไปแล้วมั้ง
ข้างกำลัง
มีปลาไว้อะสิ
ขนาดแม่ไม่ได้เลยขนาดด้วย
ล้างมือไปช่วยปอบ้าจับอึ่งนะอึ่งยางเกาะมือ
เอาแล้วมึงหลังให้ลูก
ล้างมือเป็นชั่วโมงก็เล่นไปด้วยแล้วมั้ง
เอาตัง
โอ้ย
ใต้ต่างใต้ถุง น้ำตาล
โอ้ย
มานี่ปัญญาล้างให้มา
เอ้ย
รถ
พลาดไปเลย
ถูกกว่าทางเอ้ย
โอ้โหตัวโลกว่าเลยอะ
เห็นแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยจะมือร้อยเหงือกซะหน่อย ตายอีก
คอยเฝ้าดูมันลอยตรงไหนอ่ะ
ก็ยิงโดนพุงขาดน่าจะตาย โอ้เสียดายวะ โอ้เสียดายเลยครับโอ้ตัวยังใหญ่เลยรุ่นในกล้องมันเห็นหรือเปล่า จับขึ้นมาตัวรุ่นเนี่ยครับน่าสักโลกว่าครับผม โล5โล6ได้ครับผมตัวใหญ่จัดเลย มันติดช่วงโดนช่วงพุงมันครับ พุงขาดครับผมน่าจะตายตัวนี้ เดี๋ยวต้องคอยวนดูครับเพื่อมันลอยตรงไหน โอ้เสียดาย ถ้าดิงโดนช่วงหลังอย่างพอว่าครับนี่โดนท้องครับผมพุงขาด น่าจะตายครับแต่ถ้าข้างหลังนี่น่าจะไม่ตาย แต่ตรงพุงขาดเนี่ยน่าจะตายครับผม เสียดายตัวยังใหญ่เลย ไป